นายสมชายเห็นสตรีผู้นั้นไปยืนตื้อท่านพระครูถึงหน้าห้องน้ำจึงแอบไปบอกนายขุนทองให้มาจัดการ และแล้วกุฏิของสมภารวัดป่ามะม่วงก็กลายเป็นโรงงิ้วเมื่อเวลาสองยาม นี่คุณเกรงใจหลวงลุงท่านบ้างสิ อะไรจะไม่ให้ท่านมีเวลาตดเวลาขี้เลยหรือไง เขาใช้คำไทยโบราณ ก็มันเรื่องอะไรของแกล่ะไอ้กระเทยตัวเองน่ะเอาตัวเองให้รอดก่อนเถอะอย่ามายุ่งเรื่องของชาวบ้านฉันไม่อยากจะเสวนากับไอ้พวกผู้ชายที่อยากจะกลายเป็นผู้หญิง คำพูดของหญิงสาวไปจี้จุดอ่อนของนายขุนทองเข้าอย่างจัง เขาโกรธจนมือไม้สั่นเสียงก็พลอยสั่นไปด้วยเมื่อโต้หล่อนว่า อีอีคนผัวทิ้งก็แกมันเป็นอย่างนี้น่ะสิผัวถึงได้ทิ้งไป เขาทราบข้อมูลนี้มาจากนายสมชายอันที่จริงนายสมชายมิได้ตั้งใจจะเปิดเผยความลับของญาติโยม แต่นายขุนทองผู้ได้สมญาว่า ลูกคุณช่างซัก ซักไซ้เสียจนเขาต้องพูดความจริงที่ควรปกปิด ก็แล้วมันหนักกระบาลหัวมึงหรือไงล่ะผัวกูทิ้งกูไว้บนกระบาลมึงหรือไงถึงได้มาเดือดร้อนแทน ฝ่ายหญิงเปลี่ยนสรรพนามจากแกและฉันมาเป็นมึงและกู ทั้งที่กำลังปวดท้องท่านพระครูก็อุตส่าห์กำหนด เห็นหนอเพื่อจะได้ดูงิ้วให้ชัดเจนทั้งภาพและเสียง ท่านนึกปลงสังเวชงิ้วสองตัวที่กำลังแสดงอยู่หน้าห้องน้ำ ฝ่ายหญิงนั้นเคยมาเข้ากรรมฐานหลายครั้งทว่าแต่ละครั้งหล่อนก็มาคุยเสียมากกว่า ชวนคนที่มาปฏิบัติเพื่อแก้บนมิได้ตั้งใจมาสร้างบุญสร้างกุศล มานั่งคุยนอนคุยกันอยู่ในวัดแล้วก็พากันพกบาปกลับบ้าน ถ้าหล่อนตั้งใจปฏิบัติกรรมฐานตามที่ท่านสอน หล่อนก็จะรู้จักอดทนอดกลั้น ไม่ออกโรงเหมือนที่กำลังเป็นอยู่ ข้างฝ่ายนายขุนทองก็โต้ว่า นี่อย่ามาพูดมึงพูดกูกับกูนะรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร นายขุนทองพยายามจะไม่พูดคำหยาบหากก็เผลอปล่อยกูออกมาจนได้ เป็นใครก็ช่างหัวปะไร หล่อนไม่สนใจใยดี ฉันเป็นหลานหลวงลุงนะ นายขุนทองคิดว่าหล่อนคงจะละพยศลงเมื่อรู้ว่าเขาเป็นใครแต่หญิงสาวกลับพูดออกมาว่า จะเป็นหลานหรือเป็นเหลนกูไม่สนใจทั้งนั้นอย่ามายุ่งเรื่องส่วนตัวของกูขืนยุ่งเดี๋ยวแม่ตบล้างน้ำซะนี่ ใครจะตบใครกันแน่ปากดีนักขอตบสักฉาดเถอะ คนเป็นหลานท่านพระครูเงื้อมือข้างซ้ายอันเป็นข้างที่เขาถนัดแล้วปรีเข้าใส่ผู้หญิงคนนั้นทว่าเขาไม่กล้าตบด้วยรู้ว่าหลวงลุงกำลังดูอยู่ เอาสิอยากตบก็ตบเลย งิ้วผู้หญิงยื่นหน้ามาจนชิดฝ่ามือของงิ้วผู้ชายผู้ซึ่งรีบลดมือลงด้วยเกรงจะอดใจไม่ไหว ไม่ตบหรือมึงไม่ตบกูกูตบมึงเองก็ได้ แล้วหล่อนก็ฟาดมือข้างขวาลงไปบนใบหน้าของนายขุนทองเสียงดังฉาด นายขุนทองกำลังจะโต้ตอบแต่ก็ชะงักกลางคันทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะท่านพระครูใช้มนต์สะกด งิ้วฝ่ายหญิงผู้ยิ่งได้ใจเพราะเกิดมันมือจึงคิดจะตบอีกสักฉาด หากก็ยืนแข็งทื่อในท่ายกมือข้างขวาค้างอยู่อย่างนั้น ญาติโยมที่รอคิวอยู่พากันลุกมาชะโงกหน้าดูตรงประตูตั้งแต่ได้ยินเสียงตบดังฉาด ครั้นเห็นคนทั้งสอง ยืนนิ่งเป็นหุ่นขี้ผึ้งจึงพากันกลับมานั่งดังเดิมต่างคนต่างคิดว่า สองคนนั่นโดนพระอรหันต์สาปเสียแล้วขืนเราไปยุ่มย่ามประเดี๋ยวก็ถูกสาปอีกคนเป็นแน่ สมภารวัดป่ามะม่วงอยากจะออกมาจากห้องน้ำหากก็ปวดท้องเหลือกำลัง จึงยังคงนั่งอยู่อย่างนั้น ตอนดูงิ้วท้องคงจะดูด้วยจึงไม่แสดงอาการปวดครั้นงิ้วจบลงจึงเริ่มปวดใหม่ ปวดอีกแล้วนะเองที่เมื่อกี้ ที่เขาเล่นงิ้วกันทำไมไม่ปวด ท่านต่อว่าท้องนายสมชายแอบสังเกตการอยู่ห่างๆ ครั้นเสียงเงียบลงจึงเข้าไปเคาะประตูห้องน้ำด้วยความเป็นห่วงว่า หลวงพ่อของเขาจะเป็นลมเป็นแล้งไป หลวงพ่อสบายดีหรือครับหรือว่าเป็นลมไปแล้ว ท่านพระครูจงใจไม่ตอบเพราะต้องการจะดูว่าลูกศิษย์จะแก้ปัญหาอย่างไร นายสมชายจึงเปลี่ยนจากเคาะมาเป็นทุบปังปังพร้อมกับตั้งเงื่อนไขว่า ถ้าหลวงพ่อไม่ตอบผมจะพังประตูเข้าไปเดี๋ยวนี้ ท่านเจ้าของกุฏิจึงพูดออกมาจากห้องน้ำว่า ไม่ต้องพัง ข้าไม่อยากเดือดร้อน หาช่างมาซ่อม แล้วหลวงพ่อเป็นอย่างไรบ้างครับ ถามอย่างเป็นห่วง ถ้าเอ็งไม่เอายามาให้ข้ากิน ข้าก็คงไม่เป็นอะไร ทำไมเอ็งทำกับข้าอย่างนี้ ท่านตัดพ้อทั้งที่รู้ว่าตัวการคือนายขุนทอง ผมทำอะไรหลวงพ่อหรือครับ ชายหนุ่มถามงงๆ ก็เอ็งเอายาถ่ายมาให้ข้ากิน ตายจริง ผมถูกเจ้าขุนทองต้มจนสุกเลยหรือนี่ อ้าว แล้วทำไมมันมายืนตัวแข็งทื่ออยู่อย่างนี้ล่ะ เขาเพิ่งจะสังเกตเห็น ฝีมือหลวงพ่อใช่ไหมครับ รวมทั้งโยมผู้หญิงคนนี้ด้วย เขาพูดเสียงเบาด้วยเกรงญาติโยมจะได้ยิน ท่านพระครูไม่ตอบ หากรีบทำธุระให้เสร็จ แล้วจึงเปิดประตูออกมาด้วยท่าทางอิดโรย เพราะเสียน้ำในร่างกายไปมาก นายสมชายจะเข้าไปประคอง หากท่านก็ห้ามไว้ ไม่ต้อง ข้าไม่เป็นอะไรมาก ปล่อยสองคนนี่ไว้ก่อน ข้าตั้งเวลาไว้แล้ว อีกยี่สิบนาทีก็รู้สึกตัว ท่านพูดเสียงเบาแล้วจึงค่อยๆเดินไปนั่งยังอาสนะ นายสมชายเดินตามท่านไป ญาติโยมพากันหลีกทางให้ท่านเดินได้สะดวก นิมนต์หลวงพ่อพักผ่อนก่อนเถอะครับ นี่ก็จะเข้าวันใหม่แล้ว โยมผู้ชายคนหนึ่งพูดอย่างเกรงใจ ทั้งเกรงใจท่านเจ้าของกุฏิและทั้งญาติโยมที่มารออยู่ ไม่เป็นไรหรอกโยม อาตมายังพอไหว ถ้าไม่ไหวแล้วจะบอก ตอนนี้ยังมีเรี่ยวมีแรง ก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด แต่ถ้าอายุเจ็ดสิบ แปดสิบ ไม่อาจฝืนสังขารได้ ญาติโยมก็ให้อภัยด้วยก็แล้วกัน พูดด้วยเมตตา ท่านรู้ว่าเมื่อวัยชรามาเยือน คงจะช่วยญาติโยมได้ไม่มากนัก ตอนนี้ยังหนุ่มยังแน่น จึงต้องทำงานให้หนักเข้าไว้ หนุ่มอะไรล่ะหลวงพ่อห้าสิบกว่าแล้ว นายสมชายขัดขึ้นเพราะง่วงนอนเต็มแก่ ก็คนที่เขาอายุเจ็ดสิบกว่า เขายังว่าเขาหนุ่ม แล้วข้าแค่ห้าสิบกว่า ทำไมจะไม่หนุ่มล่ะ หรือญาติโยมว่ายังไง ท่านหาเสียงกับญาติโยม หลวงพี่ยังไม่แก่ค่ะยังหนุ่มฟ้อเลย ฉันอายุห้าสิบถ้วน ยังดูแก่กว่าหลวงพ่อ โยมอายุห้าสิบเอ่ยขึ้นหล่อนอุตส่าห์อดตาหลับขับตานอนมานั่งรอคิวเพื่อจะขอให้พระอรหันต์ตั้งชื่อหลานคนแรกให้ แหม โยมนี่เยี่ยมจริงๆเรียกหลวงพี่ทำให้อาตมารู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้นเยอะ วันก่อน มีโยมอายุหกสิบมาเยี่ยมเขาเรียกอาตมาว่า หลวงปู่ โอ้โห อาตมาใจฝ่อแฝ่หมดเลย ท่านยังมีอารมณ์ขัน หลวงพ่อจะรับแขกอีกนานไหมครับถ้านานผมจะได้ขอไปงีบสักพัก นายสมชายถามขึ้น อยากไปไหนก็เชิญเดี๋ยวข้าปิดกุฏิเองก็ได้ ว่าแต่ญาติโยมเถอะง่วงกันหรือยัง ยังครับ ยังค่ะ ญาติโยมชายหญิงตอบพร้อมกันบางคนตาปรือแล้วก็ยังอุตส่าห์ตอบ เอาละถ้าเช่นนั้นใครมีอะไรก็ว่าไป คืนนี้อยู่จนแจ้งเลยนะโยมนะ คิดเสียว่าชดเชยตอนอาตมาอาพาธ ท่านพูดอย่างเมตตา แต่ตอนนี้หลวงพ่อก็ยังอาพาธอยู่นะครับ นายสมชายขัดขึ้นทันใด ข้าหายแล้ว ตอบทันใดเช่นกัน ถ้าหายก็ไม่ต้องใส่เฝือกนะสิครับ ศิษย์ก้นกุฏิไม่ยอมแพ้ เอาละใครมีอะไรก็ว่ามา จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ท่านพูดกับญาติโยมด้วยคร้านที่จะเถียงกับศิษย์ก้นกุฏิ คือหลวงพ่อเจ้าคะดิฉันถูกน้องชายซึ่งเป็นตำรวจปิดทางเจ้าค่ะ สตรีวัยสี่สิบเศษ กราบเรียน อ้าวทำไมไปปิดทางล่ะ แล้วโยมมาได้ยังไง คือดิฉัน ก็ไปขออาศัยเพื่อนบ้านออกค่ะ คือเตี่ยกับแม่มีลูกสองคนคือดิฉันกับน้องชาย คือก่อนตายเตี่ยกับแม่ได้ยกที่ดินให้เราสองคนคือของน้องชายอยู่ด้านหน้าของดิฉันอยู่ด้านหลัง คือพอเตี่ยกับแม่ตายน้องชายก็ปิดทางคือเขาเชื่อน้องสะใภ้เจ้าค่ะ หล่อนเล่าความเป็นมาและใช้คำว่าคืออย่างฟุ่มเฟือย อีกแล้วหรือ คืออาตมาไม่ชอบเลยนะ คนที่เชื่อเมียยิ่งกว่าเชื่อพ่อแม่ คืออาตมาเคยพูดบ่อยๆว่า คนที่มีเมียแล้วให้เมียกลายมาเป็นแม่นั้น อาตมาไม่นิยมยกย่อง ท่านพูดล้อเลียนหล่อน ทำให้คนที่ฟังอยู่พากันอมยิ้ม คือเขาเชื่อเมียเขานะเจ้าค่ะ หลวงพ่อ คือดิฉันเป็นพี่สาวเขาแท้ๆ เขาไม่ฟังเลย ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะทำกับดิฉันได้นะคะ คือเขากับเมียเขาก็เคยมาเข้ากรรมฐานกันคนละหลายๆครั้ง ไม่น่าจะทำอะไรเหมือนคนมีกิเลส คือดิฉันยังคิดว่าเขาหมดกิเลสกันแล้ว คนพูดยังไม่รู้สึกว่าท่านล้อเลียน กิเลสมันไม่หมดง่ายง่ายหรอกโยม คืออย่าว่าแต่คฤหัสถ์เลย ถึงพระอยู่กับวัด ท่านก็ยังมีกิเลส คือโยมอยากรู้ไหมล่ะว่า พระพุทธเจ้าทรงกล่าวถึงกิเลสว่าอย่างไร พระองค์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่ากิเลสทั้งหลาย ย่อมเป็นสภาพหยาบ ถ้ากิเลสเหล่านี้มีรูปร่างอันใครๆ พึงสามารถจะเก็บไว้ในที่บางแห่งได้ จักรวาลก็แคบเกินไป พรหมโลกก็ต่ำเกินไป โอกาสของกิเลสเหล่านั้นไม่พึงมี วงเล็บบรรจุเลย เพราะอย่างนี้แหละ พระพุทธองค์จึงตรัสเสมอว่า สัตว์โลกทั้งหลาย เวียนว่ายอยู่ในทะเลแห่งกิเลสตัณหา ที่เรียกว่ากิเลสพันห้า ตัณหาร้อยแปด โยมรู้ไหม กิเลสพันห้า ตัณหาร้อยแปด อยู่ที่ไหน คือดิฉันไม่ทราบเจ้าค่ะ สตรีที่ถูกน้องชายปิดทางตอบ คือไม่ทราบหรือเจ้าคะ คือไม่เป็นไรเจ้าค่ะ ไม่ทราบ อาตมาก็จะบอกให้ กิเลสพันห้า ตัณหาร้อยแปด มันอยู่ในใจของเรานี่แหละ ดีว่ามันเป็นนามธรรม จึงไม่กินที่ พระพุทธองค์จึงตรัสว่า ถ้ากิเลสมันเป็นรูปธรรม มันก็จะกินที่ ถ้าเป็นอย่างนั้นล่ะก็ จะไม่มีพื้นที่ให้กิเลสตั้ง จักรวาลที่ว่ากว้างแสนกว้าง ก็จะดูแคบ และพรหมโลกที่ว่าสูงก็จะกลายเป็นต่ำ เพราะกิเลสมันสูงล้นขึ้นไปถึงพรหมโลก โยมลองคิดดูสิ แค่คนคนเดียวก็ยังมีกิเลสตั้งมากมาย แล้วโลกนี้มีคนเป็นพันๆล้าน จะมีที่พอสำหรับตั้งกิเลสหรือ เพราะอย่างนี้แหละพระพุทธองค์จึงทรงสอนให้ทำกิเลสให้เบาบาง กระทั่งหมดกิเลส แต่บางคนก็ไม่เชื่อพระองค์ โลกมันถึงวุ่นวายอยู่อย่างนี้ พี่น้องคลานตามกันมา ก็ยังฟ้องร้อง แย่งสมบัติกัน ลูกโกงพ่อ พ่อโกงลูก ให้ยุ่งไปหมด ในอนาคตจะยิ่งแย่ไปกว่านี้ ลูกจะฆ่าพ่อแม่ เพื่อเอาสมบัติ คือเหมือนน้องชายดิฉันที่ปิดทางเข้าบ้านของดิฉัน คือเขาต้องการจะบีบดิฉันให้ขายที่ให้เขาในราคาถูก คือเขาถูกน้องสะใภ้ยุแย่เจ้าค่ะ ข้อนั้นอาตมาทราบ เพราะที่ตรงนี้มีราคา เขากะจะซื้อของโยม แล้วก็ขายให้คนอื่น ขายพร้อมที่ของเขา แล้วเขาก็จะอพยพไปอยู่กรุงเทพ เป็นแผนของเมียเขา แต่ไม่เป็นไร อาตมาจะช่วย โยมไม่ต้องขาย ที่ของพ่อแม่สร้างสมไว้ให้ จะไปขายทำไม ถ้าขายนะ รับรอง หมดเนื้อหมดตัว พรุ่งนี้เช้า เขาจะมาหาอาตมา แล้วอาตมาจะจัดการให้ รับรองว่า เขาจะต้องรีบกลับไปเปิดทางให้โยม เชื่ออาตมาเถอะ เชื่อประเทศไทยสักครั้ง ไม่เชื่อพระอรหันต์แล้ว จะไปเชื่อใครล่ะเจ้าคะ อย่าพูดอย่างนั้น อาตมาขอร้องนะ ญาติโยมนะ ท่านพูดกับทุกคนในที่นั้น ขอร้องว่า อย่าเรียกอาตมาว่าพระอรหันต์ จะเรียกหลวงพี่ หลวงพ่อ หลวงปู่ อะไรก็ได้ แต่อย่าไปเรียก หรือไปพูดว่าอาตมาเป็นพระอรหันต์ ประเดี๋ยวจะเข้าใจผิดกันยกใหญ่ อาตมามักพูดเสมอว่าอาตมาเป็นพระอรเห ก็ขอให้โยมคิดว่าอาตมาเป็นพระอรเหก็แล้วกัน ต่อไปนี้จะไม่มีการเรียกหรือพูดว่าอาตมาเป็นพระอรหันต์ ตกลงตามนี้นะ ไม่มีใครรับปากรับคำกับท่านแม้แต่คนเดียว ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะพวกเขาเชื่อว่าท่านเป็นพระอรหันต์ หลวงพ่อครับ เมื่อกี้ที่หลวงพ่ออ้างพุทธพจน์เกี่ยวกับกิเลสนั้น ผมอยากทราบว่ามีในคัมภีร์หรือเปล่าครับ คนถามเป็นอดีตมหาปริญญาประโยคเก้า เขายังไม่ค่อยแน่ใจนักว่าท่านเป็นพระอรหันต์จริงหรือไม่ ถ้าท่านเป็นจริงจะต้องตอบคำถามของเขาได้ การเป็นพระอรหันต์ไม่ได้วัดกันที่ตอบคำถามได้หรือไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้วัดกันที่ใครเป็นมหาปริญญาหรือไม่เป็น อาตมาเสียใจด้วย สมัยนี้ มหาปริญญาทั้งหลาย เขาไม่ค่อยสนใจเรื่องปฏิบัติกัน บางคนสอบได้ปริญญาเก้าประโยค แต่ไม่เคยปฏิบัติธรรมเลย ไม่รู้ว่า ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ พองหนอ ยุบหนอ เขาทำกันอย่างไร ท่านรู้ว่าถูกลองภูมิ จึงพูดเพื่อแก้ความเข้าใจผิดให้อดีตมหาปริญญาเข้าใจถูก หากฝ่ายนั้นกลับคิดเลยไปว่าตนถูกด่าทางอ้อม เพราะสิ่งที่ท่านพูดมานั้น แท้จริงเขาเป็นเช่นนั้น ทว่าคนที่บวชนาน แทนที่จะนึกขอบคุณที่ท่านให้แสงสว่าง กลับไปคิดว่าท่านฉีกหน้าเขาต่อธารกำนัน อัตตาที่มีอยู่ค่อนข้างมาก จึงเพิ่มจำนวนมากขึ้นไปอีก เขาคิดไปว่าที่ท่านตอบเช่นนี้ เพราะท่านตอบคำถามของเขาไม่ได้นั่นเอง จึงรุกต่ออีกว่า หลวงพ่อยังไม่ได้ตอบคำถามของผมเลยครับว่า พุทธพจน์ที่หลวงพ่อยกมานั้นมีในคัมภีร์หรือไม่ อาตมาไม่เคยสอนอะไร ที่นอกคัมภีร์ อาตมาเป็นศากยบุตรพุทธโอรส จะไม่ออกนอกรีดนอกรอย เสด็จพ่อทรงสอนอย่างไร อาตมาก็สอนอย่างนั้น ไม่บิดเบือน ไม่ปฏิรูป โยมจำคำพูดของอาตมาไว้นะว่า ในอนาคตการข้างหน้า จะมีธรรมปฏิรูปเกิดขึ้น พวกโกนหัวห่มผ้าเหลืองที่มาอ้างตัวว่าเป็นพระ เอาศาสนาบังหน้า แล้วสร้างความร่ำรวยให้กับตนด้วยการสอนผิดๆ แต่งคัมภีร์ขึ้นใหม่ให้ผิดแผกไปจากพุทธธรรมคำสอน แล้วก็อ้างว่า นี่เป็นคำสอนของพระพุทธองค์ เรียกว่าไม่กลัวบาปกลัวกรรมแต่ประการใด แล้วคนพวกนี้ ก็จะสอบเป็นมหาปริญญาสูงสูง เพราะใช้วิธีการที่ไม่สุจริต ทำให้วงการพระศาสนา ต้องพลอยมัวหมองไปด้วย แต่อย่าลืมนะ พวกเขาจะไม่สามารถพ้นจากบาปที่ทำ กรรมที่ก่อไปได้ ที่อาตมาพูดมานี้ ก็เพื่อจะเตือนโยมโดยตรง โยมมีความรู้เป็นถึงมหาปริญญาประโยคเก้า อย่าได้ไปให้ความร่วมมือกับคนกลุ่มนี้ อย่าได้เห็นแก่เงินมากกว่าเห็นแก่พระศาสนา ถ้อยคำของท่านพระครูทำให้อดีตมหาปริญญาวัยสี่สิบเศษถึงกับน้ำตาร่วง เขาเชื่อสนิทว่า ภิกษุที่นั่งอยู่เบื้องหน้าเขานี้เป็นพระอรหันต์ มิฉะนั้นแล้วคงจะไม่รู้จิตรู้ใจ รู้ไปถึงพฤติกรรมอันชั่วช้าสารเลวของเขา ที่ยอมทรยศต่อเสด็จพ่อเพียงเพราะเห็นแก่เงินหนึ่งแสนบาท เงินจำนวนนี้แม้จะมากสำหรับเขา แต่หากเทียบกับคุณค่ามหาศาล ของพระศาสนาแล้ว เทียบกันไม่ได้เลย เขาก้มลงกราบท่านด้วยความสำนึกผิด ผมกราบขอบพระคุณหลวงพ่อที่เมตตาชี้ทางสว่างให้กับผม มิฉะนั้นแล้ว ผมคงต้องตกนรกหมกไหม้ไปชั่วกัปชั่วกัลป์ เพราะความโลภที่แนบเนื่องอยู่ในจิตใจของผม ไม่เป็นไรหรอกโยม อาตมาดีใจที่สามารถช่วยโยมได้ ว่าที่จริงแล้วก็เป็นบุญของโยมเองที่ได้มาพบกัลยาณมิตร เช่นอาตมา ขอให้ช่วยกันรักษาพระศาสนานะโยมนะ โยมมีความรู้มากกว่า เรียนมามากกว่าอาตมา ต้องช่วยพระศาสนาได้มากกว่าอาตมา เอาละคำถามที่โยมถามมานั้น อาตมาจะตอบให้ ถึงอาตมาจะไม่ได้เป็นมหาปริญญา แต่ก็จะตอบถูกหรือผิด โยมก็ช่วยบอกด้วยก็แล้วกัน อาตมาเรียนมาน้อย แต่ปฏิบัติมาก คำตอบนี่ก็ได้มาจากการปฏิบัติ พระพุทธวจนะที่อาตมาอัญเชิญมานั้น อยู่ในคัมภีร์ ชื่อพระธรรมปทัตถกถา แปลภาคสอง ไหนโยมลองบอกมาสิว่า ถ้าจะอัญเชิญมาเป็นภาษาบาลี จะว่าอย่างไร ท่านลองภูมิอดีตมหาปริญญาบ้าง ผมจำไม่ได้ครับหลวงพ่อ สึกมาตั้งห้าปีแล้ว เขาสารภาพ อ้าว จำไม่ได้ซะแล้วหรือ ถ้าเช่นนั้น อาตมาจะลองว่าดูนะ อาตมาเรียนมาน้อย แต่จะพยายามนึก ภาษาบาลีว่าอย่างนี้ เอวะเมวะ ภิกขเว กิเลสา นามะภาริยา สัจเจเอเตรูปิโน หุตตวา กัตถจิ ปคิปิตุง สกาภเวยุง จักกะวาลัง อติสัมภาทัง พรัมมโลโก อตีนีจโก โอกาโส เนสัง นะภเวยะ ถูกต้องครับ แม้หลวงพ่อเก่งจังครับ ผมนับถือจริงๆ อดีตมหาปรริญญาออกปากชม อ้าว ก็ไหนโยมบอกว่าจำไม่ได้ แล้วทำไมรู้ว่า อาตมาว่าถูกล่ะ ท่านพระครูท้วง ผมอาศัยฟังจากศัพท์นะครับ หลวงพ่อว่าได้ถูกต้อง ทั้งคำศัพท์และไวยากรณ์บาลี ถึงผมจำไม่ได้ แต่ผมก็รู้ศัพท์และจำไวยากรณ์ได้ครับ ผมขอพูดอีกครั้งว่า หลวงพ่อเก่งมาก ผมนับถือจริงๆ หลวงพ่อบอกว่าได้มาจากการปฏิบัติ ทำให้ผมชักอยากปฏิบัติแล้วสิครับ ผมจะขอปฏิบัติที่วัดนี้จะได้ไหมครับ ถามด้วยศรัทธาที่เปี่ยมล้น อาตมาไม่รังเกียจ แต่อยากจะบอกว่า โยมเป็นผู้ที่มีความรู้ทางปริยัติดี ก็เลยอยากให้ได้ปฏิบัติกับครูบาอาจารย์ที่เก่งทั้งทางปริยัติและปฏิบัติ โยมเคยได้ยินชื่อท่านเจ้าคุณโชดก คณะห้าวัดมหาธาตุหรือเปล่า ท่านเป็นอาจารย์ของอาตมา ได้ยินครับ ท่านเป็นตู้พระคัมภีร์เดินได้ ท่านจำพระไตรปิฎกได้เกือบหมด ภาษาบาลีท่านก็คล่องมาก หลวงพ่อจะให้ผมไปปฏิบัติกับท่านเจ้าคุณโชดกหรือครับ โยมว่าดีไหมล่ะ คนเก่งก็ต้องให้อาจารย์เก่งๆสอน ถ้าโยมจะเข้าปฏิบัติที่นี่ ตอนนี้พระที่สอนชื่อบัวเหี่ยว ท่านมีความรู้แค่ประถมสี่ ภาษาบาลีท่านไม่เคยเรียนเลย แต่ท่านก็สอนดี ผมขอเป็นลูกศิษย์พระบัวเหี่ยวก็แล้วกันครับ เวลาเรียนก็จะเก็บความรู้ด้านปริยัติใส่ลิ้นชักไว้ก่อน จะสนใจแต่เรื่องปฏิบัติเท่านั้น หลวงพ่ออนุญาตให้ผมเข้าปฏิบัติที่วัดนี้นะครับ ตกลงอาตมาอนุญาต และขออนุโมทนาด้วย เสียงทะเลาะกันดังออกมาจากทางห้องน้ำ ของท่านพระครู นายขุนทองกับสาวสามีหาย ได้สติสัมปชัญญะพร้อมๆกัน พอทบทวนเหตุการณ์ได้ ก็เริ่มลงมือทะเลาะกันอีก สมชายอยู่ที่ไหน ไปจัดการสองคนนั่นสิ สมภารวัดป่ามะม่วงสั่งศิษย์ก้นกุฏิ หลวงพ่อว่าอะไรหรือครับ นายสมชายซึ่งนั่งหลับสับประงกอยู่ใกล้ๆถามด้วยท่าทางงัวเงีย สองคนนั่นพอได้สติก็ทะเลาะกันอึงไปเลย ไปจัดการหน่อย ท่านสั่งอีก ครับผม สิบก้นกุฏิรับคำแล้วลุกออกไป